เรื่องเก็บตกจากชัยภูมินะคะ ระหว่างลงพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เรื่องเกิดขึ้นเช้าวันที่เช้าวันที่ สามสิบ นะคะ เช้าวันที่ สามสิบ ขณะนั้นพวกเรายังอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ ตอนเช้าได้รับได้รับไลน์ข้อความจากเจ้าอาวาสวัดพระธาตุแก้งกอย ที่ทางสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาได้ไปจัดสัมมนาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเผยแพร่ในไลน์กลุ่มของเจ้าคณะตำบลว่า เป็นเป็นเรื่องจากสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดจังหวัดชัยภูมินะคะ อ่าตอนแรกเขาพูดถึงว่าสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาเนี่ย แอบลักลอบฝ่าฝืนมติมหาเถรสมาคม ไปปลุกปั่นยุยง พวกเรายังไม่รู้เลยนะคะว่าไปแอบลักลอบฝ่าฝืนมติมหาเถรสมาคมตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไปปลุกปั่นยุยงตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะไอ้คนที่มันเขียนที่มันพูดเนี่ยมันก็ไม่รู้จักพวกเรานะคะ นอกจากนั้นยังหาว่าพวกเราเนี่ยบิดเบือนกฎหมายอิสลามให้เกิดความเข้าใจผิดต่อสังคม เรื่องนี้ทางกระทรวงมหาดไทยได้เคยมีหนังสือสั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านจับตาดูแล้วชอบแอบไปปลุกปั่นในวัดที่อยู่ห่างไกล อันนี้คือข้อข้อข้อความจาก จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วก็มีการบอกให้ผู้ปกครองในท้องที่เนี่ย ให้ตรวจสอบให้หยุดถ้ามีการสัมมนาจริงก็ให้หยุดแล้วผู้เข้าร่วมสัมมนาอาจจะเข้าข่ายมีความผิดได้เจ้าคณะอำเภอภูเขียวรักษาการเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอภูเขียวรักษาการเจ้าคณะตำบลในโนนคูน ให้ตรวจสอบด่วนถ้ามีการสัมมนาจริงบอกให้ยกเลิกนี่เป็นหนังสือจากทางสำนักงานเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิธรรมยุทธ์ถ้าท่านใดเห็นแล้วช่วยกระจายข่าวด้วยในไลน์กลุ่มในไลน์กลุ่มเจ้าคณะจังหวัด ให้ยกเลิกทันทีนี่ ดิฉันก็เดือดสิคะ ได้รับทราบก็เดือดสิคะ กะจะฟ้องรายตัวเลยค่ะแต่ว่าก็มีสมาชิก ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งท่านบอกว่า น่าจะไปชี้แจงแต่ดิฉันกับทนายมองว่าไม่ต้องไปชี้แจงไปฟ้องแม่งเลย แต่สุดท้ายเนี่ย เมื่ออารมณ์เย็นลงนะคะก็โทรไปหาผอ.สำนักพุทธจังหวัดชัยภูมิสอบถามว่าไปเอาข่าวนี้มาจากไหนดิฉันจะเล่นงานไปถึงต้นตอผอ.ก็บอกว่าไม่ทราบเรื่องเดี๋ยวให้คนที่ดูแลเรื่องนี้มาคุย ก็ถามว่าเอามาจากไหนเขาบอกได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือถามว่าหน่วยเหนือหน่วยไหนกรมกรมการปกครองกองส่งเสริมศาสนาอิสลามใช่ไหมเพราะว่าไอ้กองเนี่ยดิฉันเคยฟ้องไปแล้วเมื่อเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ย แต่ก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรเลยยังไม่มียังไม่มีคำตอบอะไรทั้งสิ้นมันไม่รู้ว่ายังใช้คำคำสั่งเดิมนี้หรือเปล่า ไม่ตอบค่ะบอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้แล้วก็พูดเฉยๆไปคนละเรื่องกับไอ้ที่ข่าวที่ส่งในในกลุ่มไลน์ของเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะจังหวัดนะคะ พอเสร็จแล้วก็บอกว่าเอางี้ละกันพวกเรามีคุยกับเจ้าคณะอำเภอน่ะเจ้าคณะอำเภอเมืองซึ่งเป็นเลขาเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิเนี่ยตอนห้าโมงเย็นขอเชิญสำนักพุทธมาร่วมประชุมกับเราด้วย จะได้คุยทีเดียว ปรากฏว่าทั้งสองท่านบอกว่าไม่ว่างอาจจะมาไม่ทันเพราะอยู่ห่างไกลสองร้อยกิโล พวกเราไม่ไกลกว่าเหรอ จากศรีสะเกษมาชัยภูมิกี่กิโล แต่เราต้องไปเพราะต้องการเคลียร์ ไอ้คำพูดทั้งหลายแหล่ที่พูดมาส่งต่อมาจากกรมการปกครองเนี่ยมันโกหก มันบิดเบือนสุดท้ายแล้วก็ไม่สำนักพุทธไม่มานะคะ สำนักพุทธไม่มาก็เฉยๆพูดไปว่าเขาให้มาติดตามดูความเคลื่อนไหวอำนวยความสะดวกนี่โกหกโกหกชัดๆเลยคนพวกนี้เดี๋ยวรอให้ศาลวินิจฉัยออกมาก่อนนะดิฉันจะเล่นงานรายหัวเลยละกันอะจะจะเล่นจะเล่นงานรายหัวไอ้คนที่มันติดตามดิฉันมาทุกหัวเนี่ย ก็ไปชี้แจงกับเจ้าคณะอำเภอเมืองซึ่งเป็นเลขาเจ้าคณะจังหวัด อ่าท่านก็เข้าใจ เข้าใจเราว่าเราทำอะไร ไม่ใช่อย่างที่พวกมันบิดเบือน ไม่ใช่อย่างที่มันบอกว่าแอบลักลอบเนี่ยเราไม่เคยแอบลักลอบเพราะงานสัมมนาเนี่ยขออนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิพูดมาได้ไงแอบลักลอบเนี่ย ฝ่าฝืนมติมหาเถรสมาคมกูไปฝ่าฝืนแต่เมื่อไหร่ก็อยากรู้จริงเลย แม่อยากเห็นหน้าไอ้คนเขียนคนพูดจังเลยอะ แต่พอไปถามมันก็บอกว่ามันไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่มีใครพูดสักคนหนึ่งอ่าสรุปตกลงว่าไม่มีใครพูดนะคะ ดิฉันบอกไว้เลยนะคะถ้าใครติดตามดิฉันดิฉันจะฟ้องนะคะ ฟ้องด้วยถ้ายังทำตามคำขอร้องของกองส่งเสริมศาสนาอิสลามเนี่ย มันไม่ใช่หน่วยงานการปกครองนะคะเป็นหน่วยงานศาสนาอิสลามแล้วยังแล้วยังเสอะมาติดตามดิฉันอีกรอบนึงอ่ะจะจะฟ้องรายหัวนะคะ คุณละเมิดสิทธิส่วนบุคคลดิฉันไม่พอคุณละเมิดสิทธิ์ขององค์กรดิฉันด้วย สิทธิ์ของสมาคมด้วย วัตถุประสงค์ของสมาคมมีสิบหกข้อน่ะคุณไปดูให้ดีๆนะคะมันมีอะไรบ้าง แล้วสิ่งที่คุณกำลังละเมิดเนี่ยคุณอาศัยว่าคุณอยู่กรมการปกครองและออกคำสั่งมาเยี่ยงนี้อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่คำสั่งปะเป็นการขอความร่วมมือจากหน่วยงานท้องถิ่นแต่หน่วยงานท้องถิ่นมันเสอะเอง แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะคราวหน้านะคะถ้าจังๆกันเนี่ยดิฉันฟ้องนะคะฟ้องจริงๆด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณที่ทนฟังจนจบสวัสดีค่ะ